ข่าวล่าสุดมาแล้วครับ ข่าวล่าสุด ข่าวเด่นรอบวันมาแล้วครับ
แตงโม นิดา ฟาดแรงสื่อดังหลังถูกเขียนข่าวแรงนางเอกตกอับขายของตลาดนัดหาค่ากับข้าว ถูกสื่อดังพาดหัวแรงจนทนไม่ไหวออกมาตอกกลับผ่านโซเชียล สำหรับสาว แตงโม นิดา กับข่าวที่ว่า นางเอกดังตกอับขายของตลาดนัดหาค่ากับข้าว แถมยังเบลอภาพของนักแสดงสาวด้วย และเมื่อแตงโมได้เห็นภาพและพาดหัวข่าว ก็ได้แคปภาพและนำมาโพสต์ในไอจี พร้อมทั้งเขียนข้อความระบุ โมอนุญาตให้หัวข้อนี้เป็นหัวข้อในการศึกษา สำหรับเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อวิเคราะห์คำว่า บูลลี่ Ps. โมกับสำนักข่าว รักกันมาตลอดพี่ มีบุญคุยกับโมมากนะคะ ไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าวมีนี้ทัศนคติอย่างไร กับการประกอบอาชีพต่างๆ และการสื่อสารการเบลอรูปอาจทำให้ลูกสาวโมเข้าใจผิดได้ค่ะ ขอความเห็นใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รักษามาตรการปลอดเชื้อด้วยค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้สนุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าเกี่ยงเงินน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เลือกงานไม่ยากจน
ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยครับ